นักช็อปทั้งหลายนะคะ ถ้าไม่อยากโดนหลอกนะคะ มี สาม ข้อเช็คก่อนซื้อ ก่อนที่เราจะจ่ายเงินนะคะ ก่อนที่เราจะโอนเงิน หรือก่อนที่เราจะเก็บเงินปลายทาง หนึ่ง ดูโฆษณาเสร็จสนใจ เห็นคนคอมเมนต์เยอะแยะอะไรบ้าง ตรงนั้นน่ะมันเป็นหน้าแรกที่เขาทำให้เราเห็น เราจะต้องกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ เลื่อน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 ดูนะคะว่า เขามีการโพสต์ต่อเนื่องทุกวันหรือมีเป็นกำหนดการโพสต์หรือเปล่า เขายิงโฆษณาไปแค่หนึ่งโฆษณาเราเห็นแค่โฆษณานั้น แต่พอเราเข้าไปดูในเพจแล้ว เขาไม่มีการให้ข้อมูลหรือให้คอนเทนต์อะไรต่อเนื่องเลย เราก็รู้สึกว่าหุยเขาไม่จริงจังในการขายของชิ้นนี้หรือเปล่า ไม่มีคอนเทนต์อื่นให้ลูกค้าเพื่อที่จะนำเสนอ ไม่มีวิดีโอให้ดูมุมอื่น หรือไม่มีผลลัพธ์ให้ดูเลยนะคะ แบบนี้เราก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะ ข้อสองเลยนะคะ เราจะต้องดูว่าเขามีช่องทางการติดต่ออื่นให้เราติดต่ออีกไหม ถ้าเกิดเขาให้ติดต่อจากเพจอย่างเดียวนะคะ เราก็รู้สึกว่าหุยทำไมทำแค่ช่องทางเดียวเองอะถ้ามืออาชีพเขาน่าจะทำ สองสาม ช่องทางนะ ขั้นต่ำก็ต้องมี ไอ จี ด้วยนะคะ หรืออันที่สองก็ต้องมี Line โอ เอ ด้วย ถ้าเขานะคะให้มีการซื้อไปใน Line โอ เอ นะคะ เรากดไปอ่ะดูมีคนติดตามเท่าไหร่ มีการตอบเร็วตอบช้า เราก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แบบมีอยู่ช่องทางเดียวช่องทางนี้ แล้วปิดเพจหนีไปเอาเงินไปแล้วมันจะไปตามที่ใครตามที่ไหนได้อีกอะคะ เราก็รู้สึกไม่มั่นใจเนาะ เพราะฉะนั้นควรจะมีมากกว่าหนึ่งช่องทางในการที่จะให้เราติดต่อนะคะ ข้อสามนะคะ เจ้าของเพจค่ะ ออกมาพูดให้ข้อมูล หรือออกมาพูดให้ความรู้กับคุณนะคะ คุณจะรู้สึกว่า คุณไม่โดนหลอกแน่ๆนะคะ เจ้าของเพจนะคะ ออกมาพูดถึงสินค้าตัวเอง แล้วก็ออกมาบอกเล่าหรือแม้กระทั่งมีวิดีโอก็ยังดีนะคะ ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ แต่ว่ามีวิดีโอมาพูดว่าเขาขายสินค้าตัวนี้มานานเท่าไหร่แล้ว หรือสินค้าเขามีคุณภาพดีอย่างไรบ้าง หรือมีคำถามพบบ่อยอะไรยังไง เหมือนแบบให้ความรู้เราด้วยอะ่ะ เราก็จะรู้สึกว่ามั่นใจในการซื้อมากขึ้นถูกไหมคะ เราต้องเช็ค สาม ข้อนี้ก่อนนะคะ กับเพจหรือกับหน้าร้านทุกหน้าร้านที่คุณสนใจนะคะ ก็จะป้องกันการโดนหลอกได้เป็นอย่างดีค่ะ วันนี้จอยรินก็มีเทคนิคดีๆมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจนี้ไว้นะคะ ไว้ติดตามข้อมูลดีๆกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ